ศูนย์นิติศาสตร์นะฮะคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับร่วมกับเทศบาลตำบลโพนสานะครับจัดโครงการเผยแพร่กฎหมายแก่ประชาชน และก็คลินิกกฎหมายเคลื่อนที่ด้วยครับ ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลโพนสาอำเภอท่าบ่อหนองคายนะฮะนายสุรศักดิ์บุญตารวะ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโพนสาได้เป็นประธานเปิดโครงการเผยแพร่กฎหมายแก่ประชาชน และคลินิกกฎหมายเคลื่อนที่นะฮะโดยศูนย์นิติศาสตร์และนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ร่วมกับเทศบาลตำบลโพนสาจัดขึ้น เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจนะฮะในเนื้อหาของกฎหมายเบื้องต้น อันจะเป็นบรรทัดฐานในการดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับหลักกฎหมาย และนำมาซึ่งความเรียบร้อยของสังคมด้วยนะครับ โดยมีการบรรยายในเรื่องกฎหมายรัฐธรรมนูญและก็การปกครองส่วนท้องถิ่น กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในชีวิตประจำวันนะฮะกฎหมายที่ดินและป่าไม้ กฎหมายคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ โดยมีนายวีรศักดิ์ทัพขวานะฮะหัวหน้าสำนักงานช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมาย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พร้อมด้วยทนายความประจำศูนย์นิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ร่วมบรรยายตลอดทั้งวันนะฮะโดยมีคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่เทศบาลเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยครับ